ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปสองนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่สองนะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม One, two, three, four.
ย่างย่ำฝ่าดงพงผี ก้าวข้ามผ่านทิวาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าซาไก ปากนั้นแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสู่พาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง เรื่องลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเออ แต่แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจ เหลือคนสุดท้อง แม่รจนาชะเออ ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทอง เสียงมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครอง ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทอง ถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเออ เออเออเออ เออเออ โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสู่พาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง เรื่องลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเออ ชะเออ เอย แต่แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้องแม่รจนาชะเออเอยไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทองเสียงมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ แม่รจนาเออ เออเออ เออ เออเออ เออ
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังผมเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ อ่าเพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ อ่าก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ อ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับ อ่ะก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมอ่าก็ในเพลงนี้ก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับ เล่นเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าตัดการเล่นบางสายออกไปแค่นี้นะครับผมอ่าในคอร์ดที่เป็นหนึ่งห้องนะครับ ผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงนะครับผม ส่วนวิธีการเล่นนะครับ จังหวะในการเล่นจะเป็นลองท่องตามกันครับ เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามท่องตามกันเล่น เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามท่องตามกันเดี๋ยวนี้เล่น <laughs> เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามอ่ะทีนี้ก็ดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงนะครับ คอร์ดแรกครับ G ครับ ที่คอร์ด G เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สามสองสามหนึ่งสามสองสามคอร์ดอะไรครับ D ครับ ที่คอร์ด D เบสเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามคอร์ดอะไรครับ E minor E minor เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามคอร์ดไปครับ C ครับ ที่คอร์ด C เบสเป็นสายห้าก็จะเล่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามคอร์ดไปครับ B minor ครับ ในคลิปสอนที่ผมใช้ B minor แบบสามนิ้วนะครับ B minor แบบสามนิ้วเบสจะเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แต่ถ้าเพื่อนนะครับจับแบบสี่นิ้วก็จะเล่นเหมือนที่สามนิ้วครับ ก็จะเล่นเหมือนสามนิ้วที่ผมสอนไปนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนนะครับจับแบบทาบนะครับผม เบสจะเป็นสายห้านะครับ ก็จะเล่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม ขอนะครับ A minor ครับ ที่คอร์ด A minor เบสเป็นสายห้าก็จะเล่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม อันนี้ก็มาถึงครึ่งห้องบ้างนะครับ ครึ่งห้องเนี่ยก็จะเล่นแค่เบสสาม สอง สาม ครึ่งห้องก็จะเล่นแค่เบสสาม สอง สาม อ่ะอ่ะผมจะยกตัวอย่างสักสองคอร์ดก็แล้วกันนะครับ แล้วที่เหลือเพื่อนก็ลองไปทำความเข้าใจเองนะครับผมคล้ายๆหนึ่งห้องครับไม่ยากครับ อ่าที่คอร์ด G ถ้าเป็นครึ่งห้องใช่ไหมครับ ก็จะเล่น หก สาม สอง สาม อ่า อย่างเช่นที่คอร์ด D ถ้าเป็นครึ่งห้องก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม แค่นะครับผมอีกสักคอร์ดก็ได้ครับ A minor นะครับ เป็นครึ่งห้องก็จะเล่น แค่ ห้า สาม สอง สาม อ่ะแค่นะครับผมก็ลองไปทำความเข้าใจดูนะครับ อ่ะทริคง่ายๆนะครับ เพื่อนก็ลองไปทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า หนึ่ง ห้องเล่นยังไงนะครับ พอ หนึ่ง ห้องได้ครึ่งห้องก็จะได้เองนะครับผมอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมไปรอบที่หนึ่งนะครับ สุดสุดที่ขนาดเลยนะครับ ก็ไปดูรอบที่สองนะครับผมจะบอกแบบละเอียดว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ ก็ไปเล่นกันเลยนะครับผมผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมครับผมไปเลยครับผมจู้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  One, two, three, four.
ยังเงาะป่าดงพงพี
หกสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามลง
ก้าวข้ามผ่านทิวารี มีดอกไม้สีแดงทั้งสี ผิวก็คล้ำคล้ำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าสาก ป่าตันแดงนั้นรูปแดงที่สุดในดง เบื้องสูงก็นุ่งสีแดงชนะกัน มองมุมไหน ก็ไม่ คน โอ้เจ้าเงาะร้อนแรงจะออกจากป่า มุ่งสู่ธาราเพื่อเสียงคู่จากโลกเจ้าเมือง เรื่องลือช่องทั้งเจ็ดที่รางามดังนางฟ้าแข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยดวงเมือง คิด ไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขัน ชะเออ แล ดูแล้ วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้อ ง แม่รจนาชะ เอ ย ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะแท่งทอง เสียมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิต ให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครอง ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใคร ไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนา
ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม